สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเสิร์ฟความสวยกับคุณหมอดารินนะคะ ดิฉันแพทย์หญิงดารินม่วงไทยศัลยแพทย์ตกแต่งประจำ The SiB Clinic นะคะ เรามาทราบข้อควรรู้ก่อนจะทำหน้าอกนะคะ อันดับแรกข้อที่ 1 เราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบหน้าอกแบบไหนนะคะ ชอบแบบมันดูออกธรรมชาติ หรือว่าชอบแบบเน้นความเซ็กซี่นะคะ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เราจะบ่งบอกไปว่าเราจะเลือกซิลิโคนทรงกลมหรือทรงหยดน้ำนะคะ อันที่ 2 ก่อนจะทำหน้าอกเราจะต้องรู้ความแตกต่างของซิลิโคนนะคะ ซิลิโคนในยุคปัจจุบันมันมีพัฒนาการมากมาย ยี่ห้อใหม่เกิดขึ้นมา แต่ละอันมีความแตกต่างกันยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง เป็นหน้าที่ของเราว่าเราจะต้องไปหาความรู้นะคะ อันที่ 3 เราจะต้องเลือกขนาดซิลิโคนให้เหมาะสมกับตัวเอง ถามว่าอันนี้มันสำคัญตรงไหน อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราอยากเสริมหน้าอกแล้วอยากให้มันอยู่กับเรานานๆเนี่ย เราต้องเลือกขนาดที่มันเหมาะสมกับสรีระนะคะ อันที่ 4 เราจะต้องรู้ว่าเวลาการผ่าตัดเสริมหน้าอกเนี่ย มันมีแผลเข้าตรงไหนบ้าง เราอยากเข้าตรงไหน และสิ่งที่เราอยากเข้า สมมติว่าเราอยากเข้าแผลตรงรักแร้ทำได้ไหม คุณหมอถนัดไหม ผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องทำความเข้าใจ ข้อที่ 5 เราจะต้องรู้แล้วว่าคุณหมอเนี่ยจะทำให้เราเหนือหรือใต้กล้ามเนื้อ และทำไมต้องใส่เหนือ ทำไมต้องใส่ใต้ เหนือกับใต้มันดีแตกต่างกันยังไง เป็นสิ่งที่เราจะต้องรู้ก่อนที่เราจะตัดสินใจเสริมหน้าอก มันมีข้อบ่งชี้บางอย่างที่อาจจะต้องใส่เหนือกล้ามเนื้อ หรือใส่ใต้กล้ามเนื้อมันดียังไง ตรงนี้คุยกับคุณหมอให้เคลียร์นะคะ ข้อที่ 6 เราจำเป็นจะต้องเลือกแพทย์นะคะ ถามว่าการเลือกแพทย์เลือกยังไง 1 เช็คก่อนเลยค่ะ เป็นศัลยแพทย์ตกแต่งไหม อันที่ 2 ก็คือดูประวัติของคุณหมอ ดูผลงาน ดูรีวิวต่างๆนะคะ เพื่อเพิ่มความมั่นใจในการเลือกหมอที่เราจะผ่าตัดด้วย อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ อันที่ 7 เราจะต้อง เตรียมความพร้อม เตรียมตัวเองสำหรับการผ่าตัดนะคะ โรคประจำตัว ยาอาหารเสริมพวกนี้ เราจะต้อง ทำการศึกษา ทำการงด แล้วก็ปฏิบัติตัวตามที่หมอสั่งให้ครบถ้วนนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลย ข้อที่ 8 เนี่ยสำคัญมาก การดูแลหลังการผ่าตัดเป็นสิ่งที่สำคัญนะคะ มองข้ามไม่ได้ การดูแลหลังการผ่าตัดที่ดี ปฏิบัติตัวตามแพทย์สั่งทุกอย่าง ดูแลแผล การดูแลหน้าอก ดูแลความผิดปกติต่างๆ การดูแลที่ดีทำให้ผลลัพธ์ของการผ่าตัดสวยงามมากกว่าที่เราคาดไว้ค่ะ ถ้าอยากติดตามสาระดีๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด follow แล้วก็กดตามลิงก์ข้างล่างได้เลยค่ะ